ฝั่งนี้ก็จะเป็นไอติมลายกระเบื้องนะครับ แนะนำเลยนะครับมาแล้ว
โอ้รบกวนเลยนี่กระเป๋าอยู่นำ
ต้องนี่
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแก
พี่ ขอบคุณค่ะ
นี่กระเป๋าน้อยๆนี่เนาะ
อันนี้จะโชว์อันนี้จะเป็น อันนี้ยักษ์เหรออันจะเป็นยักษ์
ขอบคุณค่ะบ่าวน้อยเนาะโดยนี่โอ้โห
อันนี้จะเป็นลายไทยก็จะมีลายกระเบื้อง
สวยงาม
ต้อง
ลายกระเบื้องเดี๋ยวนะ
มันจะมีลายกระเบื้องแล้วก็จะมีลายหลายอย่าง
มีหลายลายเนาะทุกคน
นี่
อันนี้ก็เป็นลายอีกลายหนึ่ง
ไอติมสามมิติ ไอลาย
อันนี้คือลายกระเบื้อง
เด็กน้อยใส่ชุดไทยใส่ชุดไทย
โดย
เอาเงินใส่ก่อนหนึ่ง
น่ากินทุกคนเย็น
ต้องจับแล้วก็ถ่ายรูปกับมุมนี้นี่แล้วก็ยกมือขึ้นแล้วก็ถ่ายกับมุมนี้
ว้าว
ไอติมเอาไอติมมาแล้วก็อย่างเงี้ย น่ารักจนบ่กล้ากินเลยเนาะ
แม่นบ่กล้ากิน
จับออกมาเลยน้องจับออกมาเลยแล้วก็ชูแมนนี่แล้วก็อย่างนี้
นี
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินใส่ก่อนนี้
่
ยุกกันมา
ถ่ายรูปก่อนวะ
มาวัดอรุณก็ต้องได้กินไอติม
ไอติมทุกคน
เป็นเอกลักษณ์
น่ากินบ่ทุกคน
หนึ่ง
สุดยอดเลยเนาะเมืองไทย
ตอนนี้จะมีไอติมเวียงจันทร์ด้วยเด้เห็นบ่พระธาตุหลวง
โดย
แล้วก็จะเป็นประตูชัย
อนุ โดย ประตูชัยสวรี นี่ทุกคนจนบ่กล้ากินเลยซื้อให้
เก็บไว้กินอยู่เฮือน
ไอ้ว่านเจ้าบ่กล้ากินเจ้าเอาไว้ใส่กระเป๋าจะไว้เด้อ
เนาะเอากลับบ้าน
เอาใส่กระเป๋าเอามากินที่บ้าน
เมื่อกินอยู่บ้านเฮา
เอาไปตอน
ใส่ติ๊บข้าวไว้บ่
เออ นะ
มันสิบ่ละลายบ่อ้ายซะ
เอา
เอา
อย่าสิบอกติสิว่าจังซั่นติ
เก็บไว้นะ เพิ่นสิฮู้เด้
สิว่าจังซั่นติน้อง
เห็นมุมอันนี้ปะ
โอเค
อันนี้เบื้องหลังของสาววอนเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย
มันคือบ่เห็นเจดีย์ เออได้
เห็นละ
เป็นแบบถ่ายรูปนะครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม3 2
ให้บ่าวน้อยถ่ายให้เด้
โอเค
ถ่ายรถเดี๋ยวสิ
เอาให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวว่าบ่ถูกใจ
<laughs> ยังบ่ฮู้เอกค่ะ
มันหลายเด้
โอ้ตัวนี้งาม
นี่บ่าวน้อยนะครับจะเป็น
งามเนาะได้บ่ได้บ่
โดย
พี่เลี้ยงให้กับ
เดี๋ยวอัน
สาววอน
โดยอีกบัตรนึง
3
เดี๋ยวสิเบิ่งไปพุ่นเด้อ ได้พระปางบ่
ฮะ
ได้พระบ่เลย
ได้ ก้มลงหน่อยหนึ่งได้บ่ สายตาขึ้นเทิง โอเคหันโอเค โอเค
เลย
สวยสวย
เดี๋ยวบัดนี้สิยืนตรงเนาะ
โดย
นบนำนะเนาะ
นบ ก็ได้นบก็ได้
ได้บ่คือ
ได้
ได้พระปางเนาะ
ได้3 2โอเค เอาเบิดเท่าบ่
โดยเอารถ
3 2 1 เบิดเข้าหลายมันก็หลายรูปแหละ โอเค
เดี๋ยวหันทางข้างท่านมเนาะ
ได้ได้ได้ โอเค โอเคได้ เอาท่าใดอีกบ่
คิดบ่ออกจังไดล่ะ จังไดเนาะ เห็นเขาเจ้าถ่ายเขาเจ้าคือได้งามแน่
ฮะ
จับหูบ่
สามสอง
นี่จะ ตอนนี้กำลังเซลฟี่นะเซลฟี่แล้วก็ เพื่อไว้ก่อนนะ แอคทาบ่
หึ
ป่าเท่ากันนี้ก่อน
เออแอคทา
แอคทา
หน่วย
แอคทาหรือว่า จะได้ว่าบ่ค่อย
<laughs> จังได๋บ่น้อย
นับวันไหนเริ่มแล้ว
บ่ฮู้สิถ่ายแล้วนี่
เอามือจับแบบเจ้าสาวดิ
อ่า
เออ
เออต้องบอกแบบนี้แหละมือกลอง
สามสอง โอเค โอเค สวยละ แล้วที่ท่าใดวะเนี่ยเบิดสุท่าแล้ว
อัน บาโบฮักเอาชุดไทยมาเออเอาชุดลาวมาก่อน
สุด
อะไรก่อนนะ
เอาชุดลาว
ลาวมีบ่
มีชุดลาวผมบ่
มานำก่อนมีก่อนเปลี่ยนวะเปลี่ยนได้วะมี
อ๋อสุดลาวอีกบ่
เปลี่ยนได้
ห้องน้ำวะ
จัก
แต่เฮาบ่แนะนำให้เปลี่ยน
อ๋อ
มันสิเป็นแบบว่าบ่ให้เกียรติเพิ่นสิว่าจั่งซั้นเด้
บ่แต่ว่าอัน FC แบบว่าให้ใส่ชุดลาวพร้อมหั้นนะ มันทันบ่
ย้านแบบมีพวกโลกสวยหั้นนะ
ก็แล้ว สาวรมี plan ไหมว่าจะมาถ่ายจุดนี้ตอนเดินทางมา
แม่น
มีว่า
เออมี
ก็เ
จะมาใส่ชุดลาว
ลองใส่เบิ่งก็ได้
อาเครื่องมานำแม่น
แต่ว่าถือมาอยู่บ่ใกล้บ่
มาอยู่นำไอ้ พี่กิต
อยู่กระเป๋าบ่
แม่นฝากเพิ่น
โอ้
วันนี้จะเป็นวิว
เพราะว่าเพิ่นมีกระเป๋าเฮาบ่มีกระเป๋า
เดี๋ยวน้องส่ง LINE ไปให้เด้อเอื้อยมี LINE บ่
มีฮักมันสแกนบ่ได้นะ
เอาสแกนน้องได้บ่
เอา บ่ได้สแกนไผบ่ได้เออเดี๋ยวสแกนได้ลง
ID เด้ ID น้องเด้
เดี๋ยว
น้องไอ้ก็ขอรูป น้องไอ้
สบายด
สบายดี
สบายดีเอ้ยวอนสบายดี FC นำเด้
สบายดีน้องนุ่นเด้อเนาะ
อ
สบายดีเนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนนท์สาวลาวเด้อแล้วก็สบายดี FC เอ้ยวอน
สบายดีเนาะ
สบายดี FC ไอโบ
โดย ของไอโบพร้อมเนาะ
โดย
นั่นแหละ Hello สบายดีสวัสดีค่ะเนาะมื้อนี้มาพบกับสาววอน Channel เนาะแล้วก็น้องนุ่น
น้องนุ่นสาวลาวจ้ามื้อนี้น้องนุ่นก็ได้มาเจอกับเอ้ยวอน
โดยเนาะ
ครั้งแรกเนาะจ้ะพี่เพราะว่าบ่เคยเจอเพิ่นเคยเจอแต่ในคลิปหนูเป็น FC พี่เด้
<laughs> โดย โอ้ยขอบคุณค่ะอุ๊ยขอบใจเด้
เอาจริงๆ หนูเห็นคลิปพี่
อ <chuckles>
ใช่ๆหนูเห็นแบบคลิปพี่วอนอ่ะก็ดูอยู่อะไรเงี้ยใช่ก็แบบเพิ่งได้มาเจอพี่เขาครั้งแรก
อืม อ๋อ คือกัน คือกันเลย
ก็อยากถามความรู้สึก พี่เห็นที่พี่บอกว่าพี่มาไทยครั้งแรกอะไรเงี้ยอยากถามความรู้สึกว่าเป็นไงบ้างมาเห็นประเทศไทยครั้งแรกอะไรเงี้ย
โดย แวบแรกก็คือว้าวแบบนี้เลย
โอ้อะไรบ่
โดยเพราะว่าเราบ่เคยเห็นอยู่บ้านเราบ่มีแบบนี้
อ๋อแม่นแม่น
เราได้มาเห็นแล้วแบบจุดที่มันว้าวหั้นนะทุกคนมันห้ามตัวเองบ่ได้มันออกอัตโนมัติทุกคนรู้สึกว้าวตื่นเต้นทุกคนเมืองไทยแบบเป็นอีหยังที่แบบ น่าทึ่งทุกคนมหัศจรรย์ทุกคนเนาะนั่นแหละ
อืม
ປະມານນັ້ນ.
ແມ່ນເນາະເອື້ອຍ ແລ້ວເອື້ອຍແບບມີຄວາມຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເມື່ອໄດ້ແບບໄດ້ມາໃສ່ຊຸດไทยນີ້ ເປັນຄວາມໃຝ່ຝັນຂອງເອື້ອຍເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ ເຫັນທຸກຄົນໃສ່ກໍແບບສວຍງາມແຮງ ຕົວເອງກໍຢາກງາມເນາະທຸກຄົນ. ນັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍໄດ້ມາໃສ່ມື້ນີ້ ເຮົາກໍຮູ້ສຶກດີ.
ຮູ້ສຶກດີ.
ໂດຍ ຮູ້ສຶກດີ ຮູ້ສຶກແບບ ກໍຄັກຢູ່ເນາະ ແບບ
ໄດ້ມາໃສ່ຊຸດไทยແລ້ວເຫັນວັດອະລຸນແລ້ວຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ?
ໂດຍ ສວຍ ສວຍງາມທຸກຄົນ ຍິ່ງມີແສງຍິ່ງສວຍເລີຍ ເມືອງໄທແບບງົດງາມທຸກຄົນ ມີມົນຂັງອີ່ຫຼີ ເຫັນແລ້ວແບບ ອຸ້ຍ ໜ້າທຶ່ງ ບອກບໍ່ຖືກທຸກຄົນເນາະ. ບາງທີກໍຂົນໜາວຈົນລຸກ ບາງສະຖານທີ່ເຮົາກໍຂົນໜາວຈົນລຸກເລີຍ. ອັນນີ້ແບບບໍ່ໄດ້ເສແສ້ງ ຄືມື້ນັ້ນຂຶ້ນໄປອັນສະພານ ຂຶ້ນໄປສະພານທີ່ວ່າງາມໆຫັ້ນນະ.
ສະພານຫຍັງ?
ສະພານອີ່ຫຍັງເກາະ ບ່າວໂບ? ສະພານຫຍັງເຮົາຂຶ້ນໄປນະ? ສະພານພຸດອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຈື່ ທີ່ສາວອນຂົນລຸກຫັ້ນນະ ຂົນລຸກຈິງທຸກຄົນ. ສາວອນເອົາລົງຄລິບແລ້ວ ສະພານອີ່ຫຍັງທີ່ເຮົາໄປງາມໆນະ ໄອ້ໂບ.
ອັນໃດເນາະ?
ອໍ ສະພານ
ພູມິພົນອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ສະພານພູມິພົນ
ໜຶ່ງ ສອງຫັ້ນນະ.
ຂ້າມແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາ.
ຂົນລຸກທຸກຄົນ ຂົນລຸກຈິງ. ແລ້ວຜູ້ໃດທີ່ ສຳລັບຄວາມຮູ້ສຶກສາວອນນະ ຜູ້ໃດທີ່ຂຶ້ນໄປຈຸດນັ້ນແລ້ວບໍ່ວ້າວນະ ແມ່ນບໍ່ປົກກະຕິທຸກຄົນ. ເພາະວ່າສາວອນເຂົ້າໄປແລ້ວແບບເຫັນເຂົ້າໄປຄັ້ງແລກ ນ້ອງລອງໄປ ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປອະ?
ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປ.
ໂອ້ໂຫ ຕ້ອງໄປ ເພາະວ່າໄປແລ້ວແບບຊິຮູ້ສຶກແບບຂົນລຸກ ແລ້ວຂົນຫົວກະລຸກເລີຍ ແບບສວຍງາມອະລັງການ ຄືມີມົນຂັງເລີຍ ຄືມີອີ່ຫຍັງຈັກຢ່າງ ກໍບໍ່ແນ່ໃຈ ທີ່ມັນແບບໜ້າເກງຂາມເນາະທຸກຄົນ. ວ້າວ ຂົນລຸກອີ່ຫຼີ ມື້ນັ້ນນະ ກໍໄດ້ເອົາລົງຄລິບແລ້ວທຸກຄົນ.
ແລ້ວເອື້ອຍມາປະເທດໄທນີ້ ເອື້ອຍຊິກັບມື້ໃດ? ເພາະວ່າອີກນານບໍ່?
ຍັງບໍ່ຮູ້ມື້ວ່າມື້ໃດ ແຕ່ກ່ອນມາເນາະ ກໍຄິດວ່າປະມານອາທິດໜຶ່ງ ຫຼືວ່າ 2 ອາທິດ.
ອໍ ອາທິດໜຶ່ງ ຫຼື 2 ອາທິດ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ແນ່ໃຈ ບາງທີຕິດໃຈກໍຢູ່ຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ.
ໂອ້
ຫຼືວ່າທີ່ສຳຄັນກໍຄັນມີເງິນກໍຢູ່ຕໍ່ໄດ້ <laughs> ແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ແຕ່ທີ່ແນ່ໆ ຖ້າແບບໃຄມາປະເທດໄທກໍຄືຕິດໃຈທຸກຄົນຄ່ະ ເກືອບທຸກຄົນ.
ໂດຍ ແມ່ນ ອັນນີ້ກໍຕິດໃຈ ຢາກຢູ່ຫຼາຍໆມື້.
ອໍ ແລ້ວເອື້ອຍວອນແບບເຮັດວຽກເຮັດງານຫຍັງຢູ່ປະເທດລາວ?
ຢູ່ລາວກໍເປັນ ຜ່ານມາເນາະ ເປັນອະດີດ ຄືເຮັດການເນາະ ເປັນພະນັກງານອອບຟິດທີ່ວ່າບໍລິສັດ ເຂົາເຈົ້າຮ້ອງຫຍັງ ເປັນບໍລິສັດແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ ວ່າຊີ້ຊະເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍໄດ້ລາອອກແລ້ວ 2 ປີແລ້ວທຸກຄົນເນາະ. ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງແລ້ວ ກໍມີແຕ່ມາເຮັດຢູທູບ ຂາຍອອນລາຍອີ່ຫຍັງເລື້ອຍໄປ ເລື້ອຍເປື່ອຍຂອງເອື້ອຍຈັ່ງຊີ້ນະເນາະ. ເປັນແບບອິດສະຫຼະຂອງຕົວເອງ ທີ່ຕົວເອງມັກວ່າຊີ້ຊະ ເພາະວ່າຄົ້ນພົບຕົວເອງ ເພິ່ງມາຄົ້ນພົບຕົວເອງວ່າຕົວເອງມັກອິດສະຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ຢາກໄປໃສກໍໄດ້ໄປ ເພາະວ່າເປັນຄົນທີ່ບໍ່ມັກວ່າຕ້ອງໄປການ 8 ໂມງ 5 ໂມງເລີກ ອັນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ໃນຈຸດນີ້ແລ້ວຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ວ່າມັນບໍ່ດີໃດທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມັນສະເພາະຂອງສາວອນເນາະ ເຮົາມາໄດ້ຢູ່ຈຸດນັ້ນແລ້ວຫັ້ນນະ ມັນຈຸດອີ່ມຂອງເຮົາ ສະເພາະເຮົາເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ
ກໍປະມານນີ້.
ໂດຍ ກໍເຮັດການ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ລາອອກແລ້ວເນາະ.